สวัสดีครับ ผม Mister Flower ครับ ข้างหลังนี้ Mister Flower กำลังจะเปลี่ยนฉากใหม่ <laughs> ตอนนี้รื้อพวก กันสาดออกครับผม ซึ่งเป็นพลาสติกบางๆ แล้วก็ม่านกันแสง สแลนกันแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาออกหมดเลยครับ ตอนนี้เหลือแต่แดดลงแบบเต็มๆเลย ฝนลงก็เต็มๆเลย <laughs> เพราะว่า พลาสติกขาดนะครับ ตอนนี้ Mister Flower สั่ง กันสาดอย่างดีมาอยู่ครับผม ก็จะติดตั้งตรงนี้ แล้วก็เวลาฝนตกก็จะเลื่อนออกไปให้มันยาวคุมไว้ครับผม เพื่อกันฝน แล้วก็ Mister Flower ก็ พยายามจะหาต้นไม้ดอกไม้ที่ทนฝนมา มาปลูกครับผม เพื่อจะได้อยู่ทน เพราะ Mister Flower เวลาทำคลิปแดดลงแต่จัดนี่ทำไม่ได้เลยครับ <laughs> แสงแดด เดี๋ยวกางสแลน กันสาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะ ถ่ายคลิปได้เรื่อยๆครับผม ไม่ต้องกลัวฝน ไม่ต้องกลัวแดด ข้างบนนี้ Mister Flower ใช้ รุ่งอรุณฮะ ซึ่งเป็นไม้ทนฝน แล้วก็ดอกใหญ่ดอกสวยสีแดงสดนะครับผม คือ Mister Flower หาที่เลื้อยขึ้นไม่ได้ งั้นไม่ได้ก็เป็นไร ให้เลื้อยลง <laughs> ก็จะให้เลื้อยลงมายาวๆอย่างนี้ดอกสีแดงนะฮะ แล้วกระถางที่สองก็จะเป็น ผกากองสีม่วงครับ ที่จะเลื้อยลงมา ก็จะได้ดูเด่นเวลาทำฉาก <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พุทธพิทยาเลื้อยอะครับผม ซึ่งกำลัง โอ้โหขาวเต็มเลย ชอบมากเลย Mister Flower ชอบพุทธพิทยาเลื้อยมากเลย คือดอกแบบเหมือนดอกกุหลาบเนี่ยครับผมกำลังจะเลื้อยลงมา ตอนนี้หาซื้อยากมากเลยครับ ที่ท้องตลาดไม่ค่อยมีขาย นานๆทีก็จะทำมาขาย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกดาวเรือง อันนี้ก็จะเป็นพยับหมอกครับผม โอเค ทนฝนเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าฝนลงมาเนี่ย ดอกเดิกเนี่ยจะร่วงพังหมดเลยครับผม แต่ไม่เป็นไร มันก็จะดอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ต้องใส่ปุ๋ยนะฮะ ปลูกในกระถาง ส่วน ดาวเรืองนี่โดนฝนไม่ได้ฮะ โดนฝนติดต่อวันสองวันเนี่ย ตัวดอกเนี่ยจะเน่าครับผม แล้วก็หักงอไม่สวย ก็เลยต้องใช้ที่คุม พวกข้างหลังก็จะเป็น พวกนี้ก็จะเป็นแพงพวย พวกนี้ก็ ต้นไม้ที่ทนฝนก็จะเป็นพวกแพงพวยนี่ก็ทนฝนนะครับผม หรือว่าพุทธพิทยานี่ก็ทนฝนมากเลยครับ ดอกสีขาวเล็กน่ารักน่ารัก ดอกทุกวันนะครับ หรือจากนี้เลยครับ มาเกล็ดนี่ฮะ สวย ดอกสีขาวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ทนฝนมากเลยครับผม ส่วนอันนี้เอาไปไว้ที่ร่มลำไร Mister Flower สร้างร่มลำไรไว้ละกลางแสลนกองแสงออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถึงจะเอาอยู่งั้นใบไหม้จะไม่สวยเลยฮะดอก แล้วก็มี ปากกากองนี่ก็ทนฝนนะครับ แต่ว่า ทุกต้นไม้ที่เป็นดอกเนี่ย ฝนเยอะไม่ดีอะครับผม ฝนเยอะก็ดอกจะร่วง จะเหี่ยว จะเฉา จะเกิดเชื้อโรคต่างๆนานา ส่วนนี้ก็เป็น เดซี่ครับ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักสวยงามอะครับผม ชอบมากเลย Mister Flower ยี่สิบบาทนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านที่กำลัง ตาม Mister Flower มาอยู่ ดอก เดซี่ <laughs> พยายามเด็ดดอกแห้งๆออกเรื่อยๆนะครับ มันเพราะว่ามันดอกวันหนึ่งปั๊บมันก็จะแห้งแล้วแห้งแล้วก็ดึงออกนะครับผม มันจะได้ดูสวย สวยเด่นสง่าอยู่ประจำนะครับผม ยี่สิบบาทเอง โอเค มี เอฟ ซี ถามมาว่า พี่ดูแล ต้นไม้ดอกไม้ยังไงช่วงฤดูฝน ก็อย่างนี้แหละครับผม จะให้ตากฝนไม่ได้ครับผม ตากได้วันบางทีเผลอไปเนี่ย ลืมเอากันสาด ก็ให้มันตากไปวันหนึ่งไม่เป็นไร แต่วันหลังก็ต้องกาง กันสาดออกมาครับ แต่ Mister Flower ทำกันสาดเสร็จแล้วก็จะไปอย่างนี้เลยครับ คุมไปหมดเลยครับผม ซึ่งกันแดดได้ด้วย แต่ว่า เวลาต้นไม้มันก็ต้องการแดดอะเวลานั้นก็เก็บกันสาดออกไปหมุนๆเก็บไว้เหมือนกับที่ห้างร้านทั่วไปเขามีกันสาดนะครับ ก็สั่งแบบนั้นมาง่ายๆ ราคาถูกๆ เดี๋ยววันหลัง Mister Flower จะโชว์ให้ดูครับ แล้วทีนี้ก็ ถามมาว่าดูแลยังไง ก็ หาไม้ที่มันทนฝนนะครับผม เช่น Mister Flower ปลูกให้ดู อย่างเงี้ยฮะ ต้นพุทธพิทยานี่ก็ทนฝนมากเลยครับผม แต่ปัญหามันก็เกิดนะครับ ถ้าฝนตากฝนบ่อยๆ เยอะๆ นานๆเข้า ก็จะเกิดเชื้อราในดินนะครับ เพราะว่ามันชื้นเกินไป Mister Flower จะ เปรียบเทียบให้ดู ดูต้นนี้อะครับผม ต้นเทียนหยด ส่วนนี้ก็คือเทียนหยดนะครับกำลังดอก สีสันจะต่างกันนะ สังเกตง่ายๆเลยครับผม ถ้าเป็นอาการแบบนี้เหี่ยวๆ ไม่สดชื่น ไม่เบิกบาน มีปัญหาละครับผม Mister Flower จะแนะนำ วิธีแก้ปัญหา ว่าเวลาโดนฝนเยอะๆ น้ำมันขังมันจะเกิดเชื้อราครับผม ยกลงดูออกดูก็ได้ครับผมนี่ฮะ มันจะมีเชื้อเชื้อราสีขาวๆอยู่รอบเลยครับผม อย่างนี้ไม่น่ารอด วิธีแก้ไขก็มีหลายวิธีครับ หนึ่ง ปล่อยให้แห้งไปเลย เพื่อฆ่าเชื้อรา ตากแดดไว้แล้วก็ให้แห้งไป แล้วก็รดน้ำวันหลังก็รดน้ำ วิธีที่สองก็คือ เอ่อใช้สารเคมีอะครับเป็นน้ำยา ฆ่าเชื้อราในดินผสมน้ำในถังนี่ก็ลดเลยครับผมก็จะได้ฆ่าเชื้อราไป วิธีนี้ก็ง่ายฮะแต่ว่าต้องซื้อน้ำยาเขาครับ <laughs> ขวดหนึ่งร้อยสองร้อยประมาณนั้นแหละครับซึ่งก็เปลืองเงินอีก แต่ถ้า จะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มก็ต้อง เอาดินออกเลยครับให้เหลือแต่รากไว้ครับผม แล้วก็ใส่ดินใหม่ครับสังเกตที่กระถางนี่จะมีแต่เชื้อราอะไรครับสีขาวๆครับ ซึ่งไม่น่าโตกว่านี้นะถ้าไม่แก้ไข บางคนอาจจะไม่เข้าใจเฮ้ยเรื่องอะไรต้องตายตายรดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ยทุกวันใช่ครับ เทคนิคการรดน้ำก็เหมือนกันนะครับมันมีเทคนิคด้วย คือไม่ใช่ว่ารดทุกวันนะครับ อย่างต้นนี้ จะรดทุกวันไม่ได้ครับเพราะน้ำขังถ้าน้ำขังก็จะเป็นเชื้อราอย่างที่เห็นนะครับผม แล้วก็ต้นไม้นี่ไม่ใช่ชอบน้ำขังครับ ก็สังเกต ในดินเอาแล้วกันนะครับผมเอามือจิ้มเข้าไป ถ้ามันเปียกอยู่ก็ไม่ต้องรดนะครับรอจนแห้งรู้สึกว่าก็ไม่สดใสแล้วก็ดินมันแห้งเกินไปก็รดน้ำครับรดน้อยๆแต่ว่ารดบ่อยๆเช่นรดวันละสองรอบนะครับ ปื๊ดนึง แล้วก็ ปล่อยแห้งเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ทางร้านค้าก็เลย ที่ Mister Flower ศึกษามาก็คือเขาก็ใช้แต่มะพร้าวสับอย่างเดียวครับผมพอรดน้ำไปว่าน้ำจะไม่ขังนะครับไหลออกหมดเลยมันจะเปียกชุ่มแต่ มะพร้าวสับ หลังจาก ผ่านไปได้วันหนึ่งมะพร้าวก็จะแห้งลงรากต้นไม้ก็จะเดินดีไม่เกิดเชื้อโรคต่างๆครับผมแล้วก็เบาด้วยเขาเลยใช้มะพร้าวสับนิยมกันอัดๆเข้าไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยเอา แล้วก็ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ เอฟ ซี ที่ถามมาการดูแล ต้นไม้ ใน ในช่วงฤดูฝนนี้จะให้ไม่ให้มันดอกไม่ให้มันตายไม่ให้มันโทรมครับผม แล้วก็ แดดมันอาจจะน้อยไปนะครับเวลาฝนตกหนักๆเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยครับฝนตกหนักแล้วก็ครึ้ม ต้นไม้จะไม่ดอกแล้วก็ก็ต้องใช้สปอตไลท์ช่วยนะครับโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับผม หรือว่าก็เปิดไฟหลังบ้านสัก สองสาม หลอดเพื่อให้เขา สังเคราะห์แสงดอกไม้ครับถ้ามืดเกินไปก็ไม่ดอกครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ถามมาว่า ต้องย้ายเข้าไปในร่มได้ไหมถ้าไม่มีกันสาด หรือให้มันตากฝน ถ้าจะดีก็ยกขึ้นฝนตกปั๊บเราก็ยกเข้าไปหลบฝนแล้วครับ <laughs> พอแดดออกแล้วก็เอามาตากแดดมันก็จะยากๆนิดนึงแต่ก็ ถ้าอยากให้มันง่ายก็ถาวรก็สร้างเป็น บ้านหลังเล็กๆครับเขาเรียกว่า greenhouse ภาษาอังกฤษคือคือกระจกใสทั้งหมดเลยครับผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวฝน <laughs> ให้มันตกไป เดี๋ยวสำหรับเอาไปใส่ไว้ในนั้นเป็นเป็นเป็นบ้านเลยครับหลังเล็กๆแต่ว่าทุนก็จะสูงขึ้น โอเคนะครับ Mister Flower ก็มีข้อแนะนำในการปลูกดอกไม้หน้าฝนนะครับหาต้นไหนที่มันทนทานหน่อย อย่าไปต้นแพงมากนะตากฝนมากก็ไม่ดีอะครับผม พยายามช่วยเขาด้วยยกเข้าไปในร่มบ้างทำการสาดบ้าง ใช้แสงกลางคืนช่วยบ้างนะครับเพื่อจะได้ดอกไม้ ที่งดงามอยู่เสมอขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ